โอมพ่อราหูขจัดเคราะห์ภัยประจุทลามิ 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 โอม ขอบารมีองค์พ่อราหู โปรดเมตตา ประทานพร ประทานทิพยานอันศักดิ์สิทธิ์ ขจัดเคราะห์ภัยอันตรายทั้งปวง แคล้วคลาดปลอดภัย มงคล อยู่ดี สันติสุข ด้วยเทอญ สาธุ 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 โอม
ของแม่ทิพย์อยู่ไหน เอาแม่ทิพย์ก่อน เอาแม่ทิพย์คนแรกก่อน นี่นะคะ นั่งอยู่กับตี้ นั่งอยู่กับตี้ แม่
สาธุ
นี่เนาะ พ่อสาธุ สองคนสาธุลุกเลยค่ะ
สาธุ
เอาลุกขึ้นแล้วก็ยกไปเลย
เนี่ย แม่นวล เอาละ นี่ สาธุ ปิติ รับ